สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปสำหรับหัวหน้าค่ะ ชื่อว่าหัวหน้าที่ใครๆก็ไว้ใจ EQ กับพลังความน่าเชื่อถือ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ ในตอนที่ 3 เนี่ยเราจะมาคุยกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าที่ไม่ตัดสิน แต่ตั้งคำถามค่ะ ซึ่งเราอาจจะต้องถามตัวเองก่อนเลยนะว่าเราเป็นหัวหน้าที่ชอบตัดสินลูกน้อง ว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ตัดสินสถานการณ์ต่างๆหรือเปล่านะคะตรวจตัวเองก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟังกันนะคะ บางทีนะคะ สิ่งที่ทำให้คนในทีมของเราไม่กล้าพูดความจริง มันไม่ใช่เพราะว่าน้องๆในทีมของเราไม่อยากพูดนะคะ แต่เพราะคำถามของหัวหน้าเนี่ยทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกสอบสวน เหมือนกับเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ต่อหน้าตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็จะมาดูกันว่า หัวหน้าที่มี EQ ใช้คำถามแบบไหนที่เปิดใจให้คนกล้าบอกความจริง และยังคงเคารพซึ่งกันและกัน วันนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจมากนะคะ อาจารย์บอกเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ EQ กับการควบคุมอารมณ์ก่อนที่จะให้ feedback นะคะ อาจารย์อยากบอกอย่างนี้ค่ะว่า หัวหน้าที่คิดดีมี EQ หัวหน้าที่เป็นคน EQ สูงเนี่ยนะคะ เขาจะใช้เทคนิคนี้นะคะ จดนะคะ จดใส่โพสต์อิทแล้วแปะไว้บนโต๊ะเลย หยุดหายใจคิด เทคนิคหอหอคอ อย่าคิดลึกนะคะ เทคนิคหอหอคอคือหยุดหายใจคิด จดไว้ที่โพสต์อิทที่โต๊ะเลยนะคะ เขาจะหยุดหายใจคิดก่อนพูดค่ะ เพื่อเหมือนตั้งสติอะเพื่อไม่ให้คำถามหรือว่า feedback ของเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ร้อนหรือความหงุดหงิด เห็นไหมคะ ท่านใดที่อยากจะรู้ลึกมากกว่านี้ ให้ย้อนนะคะ กลับไปฟังคลิปหัวหน้าไม่หัวร้อน ฟังซ้ำๆได้เลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้เทคนิคนี้นะ หยุดหายใจคิด ทีนี้คำถามที่ออกมาจากอารมณ์ที่ตัดสินใจเร็วเนี่ย มันจะสะท้อนเลยว่า ผู้พูดเนี่ยนะคะ เหมือนจะสั่งนะคะ คนฟัง เหมือนกับได้รับคำสั่งเลยนะคะหรือกำลังถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอารมณ์ กับการตัดสินใจเนี่ย นะมัน เขาเรียกว่า เราจะต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ คำถามที่ออกจากอารมณ์ที่ตัดสินใจเร็วมันก็ฟังแล้วเหมือนสั่งนะเราก็ต้องระลึกเรื่องแบบนี้ไว้นะคะ เทคนิคง่ายๆอาจารย์บอกว่า ก่อนที่เรา จะถามคำถามลูกน้องหรือจะถามคำถามทีมงานนะคะ ให้ตรวจตัวเองด้วย2คำถาม อันนี้จดไว้ที่โพสต์อิทแปะไว้ที่โต๊ะอีกเช่นเดียวกันนะคะว่านี่ขณะนี้เวลาที่เราคุยกับลูกน้องนะ เรากำลัง หาความจริง กำลังค้นหาข้อมูลกำลังค้นหาข้อเท็จจริง หรือเรากำลังหาคนผิด ใครทำผิดนะอันเนี้ยเราต้องแยกให้ออกนะคะ หรือเราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเราต้องการให้เขาเนี่ยปรับปรุง หรือ เราต้องการพูดให้เขารู้สึกผิด เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของน้องๆในทีมเนี่ย เราต้องให้ชัดเจนนะคะว่าเราต้องการให้เขาปรับปรุงเราต้องการค้นหาข้อเท็จจริงเพื่อเราจะได้มาร่วมแก้ปัญหาด้วยกันอันนี้มันจะน่ารักกว่าเยอะค่ะนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะใช้มันเป็นเทคนิคการตั้งคำถามแบบเปิดค่ะ เปิดพื้นที่ให้ ลูกน้องให้ทีมงานของเรา ได้อธิบาย แทนที่จะปิดด้วยคำตอบสั้นๆค่ะได้ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ดีค่ะโอเคค่ะอะไรเงี้ยไม่เอาค่ะ ให้เขามีพื้นที่ในการอธิบายเพราะฉะนั้นต้องตั้งคำถามที่มันเป็นแบบเปิดนะคะอย่างเช่นไหนมีอะไรเล่าให้พี่ฟังซิ ไหนเรื่องมันเป็นยังไงแล้วน้องทำยังไงนะคะหรือว่าไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าไปตัดสินว่าอะไรนี่โง่ซ้ำซากอีกแล้วเหรอผิดแบบเดิมตลอดเหรอไปทะเลาะเขาอีกแล้วเหรอหรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นการคำถามแบบตัดสินให้ถ้าไม่ตัดสิน ให้เขาให้ลูกน้องนะคะให้น้องในทีมมีโอกาสเล่าไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิว่านะคะ จดคำเหล่านี้ไว้ก็ได้นะคะจะได้เอาไว้ใช้ค่ะนะคะ หลีกเลี่ยงคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไม ทำไมถึง โง่อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ไม่เอา ทำไมถึง ทำไมถึงทำเรื่องพลาดตลอดเลยล่ะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นคำถามแบบทำให้เขาไม่มีที่ไปนะคะ เพราะถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไมเนี่ย ขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยนะคะ มันอาจจะฟังเหมือนหัวหน้ากำลังจับผิดค่ะ แทนที่เราจะถามลูกน้องว่า ทำไมคุณทำงานช้าจังเลย ลองคำถามเหล่านี้นะคะว่า น้ำเสียงโทนเสียงก็อาจจะต้อง มีความเป็นคน EQ ดีนิดนึงนะคะ อย่างเช่น มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างขั้นตอนที่ทำให้ต้องใช้เวลาในการทำงานมากขึ้น ไหนเล่าให้พี่ฟังซิ เห็นไหมมันนุ่มกว่าเยอะนะ จากทำไมทำงานช้าเนี่ย เรียบเรียงคำพูดอีกนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างขั้นตอนที่ ทำให้ใช้เวลา ทำงานนานขึ้นอีกนิดนึงอะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือแทนที่เราจะพูดว่า คุณคิดยังไงถึงทำแบบนี้ หรือใช้สมองข้างไหน <laughs> นะ ไม่เอา ไม่ทำอย่างนี้ค่ะ ให้ถามว่าไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิ หรือว่าเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าตอนนั้นเนี่ย น้องมีเกณฑ์การพิจารณายังไง เห็นไหมฮะ ชัดเจนไหม ก็ค่อยปรับคำพูดนะ อาจารย์ว่าการตั้งคำถามเนี่ยมันเป็นเรื่องท้าทายนะ มันต้องคิดนะ มันต้องใช้สมองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ฝึกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระลึกอยู่เสมอว่า ถาม เพื่อให้เราได้เข้าใจสถานการณ์ ได้เข้าใจปัญหานะคะ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้า แต่ไม่ใช่ถามเพื่อจับผิด <laughs> นะ ว่าถ้าเราทำให้ลูกน้องรู้สึกจับผิดนะ ลูกน้องก็จะรู้สึกว่า เราไม่ใช่ safe zone ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ดีมันจะทำให้คนฟัง ให้น้องในทีมของเรารู้สึกปลอดภัยที่จะเล่า ไม่ใช่รู้สึกว่ากำลังถูกสอบสวนเนี่ยตัวเราก็ต้องให้มีภาพที่ชัดเจนนะคะ เวลาถามเนี่ยให้ใช้น้ำเสียงกลางๆนะคะ แล้วก็ คือท่านใดที่เสียงดุก็ต้องฝึกยิ้มระหว่างพูดนิดนึง หรือฝึกให้น้ำเสียงเป็นมิตรนะคะ แล้วก็น้ำเสียงยังต้องฝึกแล้วนะ ให้ดูภาษากายด้วย ภาษากายที่จะต้องใช้นะ อย่างเช่นการพยักหน้า แล้วก็การตั้งใจฟังผู้พูดอะค่ะ ฟังลูกน้อง ฟังคนในทีม ฟังอย่างตั้งใจนะคะ mindset ที่สำคัญเนี่ย ให้มองอีกฝ่ายหนึ่ง คือมองผู้ฟังนะคะ มองน้องของเรานะคะ มองคนในทีมของเราเนี่ย มองว่าเขาเป็น partner ในการแก้ปัญหา เขาเป็นคู่ในการที่จะมาช่วยเราแก้ปัญหา เขาเป็นคนสำคัญที่จะมาช่วยเราแก้ปัญหาค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้ต้องหาในศาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องตรวจ วิธีการพูดของเราพอสมควรทีเดียวเลยนะคะ การถามเพื่อเข้าใจไม่ใช่ถามเพื่อจับผิด มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้หัวหน้าสร้างความไว้ใจ และได้ข้อมูลที่แท้จริงมากขึ้นค่ะ ลองเปลี่ยนจากคำถามที่กดดันวิธีการพูดที่บีบคั้นนะคะ เป็นคำถามที่เปิดพื้นที่ดูสิคะ เปิดพื้นที่ให้เขาพูด เปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดงความคิดเห็น แล้วคุณก็จะเห็นว่าทีมของคุณซื่อสัตย์และร่วมมือกับคุณมากขึ้นค่ะ ดีนะเนี่ยนะ เอาล่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ แล้วก็เหลืออีก2คลิปค่ะ แล้วพบกับอาจารย์ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ